ผัดพริกแกงถั่วฝักยาวหรือสมัยก่อนจะเรียกว่าผัดพริกขิง วิธีที่พี่บ่าวจะทำให้ดูวันนี้ จะได้ผัดพริกแกงที่มีความหอม หมูสุกดีถั่วฝักยาวสีสดไปดูขั้นตอนการทำกันเลย การเตรียมหมูสามชั้นนะพี่บ่าวก็จะหั่นชิ้นหนาหน่อยก็ประมาณ1เซนปริมาณหมูที่ใช้400 กรัม ต่อมาเตรียมถั่วฝักยาวพี่บ่าวก็ใช้200 กรัม แล้วก็พริกชี้ฟ้าหั่นฉลับๆนะช่วยแต่งสีให้ดูน่ากิน แล้วก็ใบมะกรูด เมนูนี้ก็ขาดไม่ได้นะเพราะว่าจะช่วยเรื่องของความหอม บ่าวก็ใส่ไปประมาณ5ใบ ส่วนผสมที่ใช้เตรียมเสร็จแล้วไปดูขั้นตอนการทำกันเลยขั้นตอนแรกพี่บ่าวก็จะต้มน้ำ เพื่อลวกถั่วฝักยาวก่อนใส่เกลือไปสัก2 ช้อนชา ระหว่างนี้ก็มาเตรียมน้ำเย็นรอไว้ ใส่น้ำแข็งลงไป น้ำเดือดแล้วเอาถั่วฝักยาวลงไปลวก ใช้เวลาในการลวก30 วินาที ถ้าใครต้องการนุ่มก็เพิ่มเวลาเข้าไป สีของถั่วฝักยาวเนี่ยก็จะสีสดแบบนี้ แล้วก็มาแช่น้ำเย็นไว้ วิธีผัดก็มีหลายวิธีวันนี้พี่บ่าวใช้วิธีเอาหมูมาผัดก่อน สำหรับใครที่ต้องการให้ได้หมูนุ่มก็หมูสามชั้นเนี่ยไปต้มก่อนสักประมาณ20 นาทีส่วนอีกวิธีหนึ่งก็เอาพริกแกงมาผัดกับน้ำมันก่อนแล้วก็ค่อยใส่หมูไป พี่บ่าวต้องการให้หมูเนี่ยมีความหอมแล้วก็คายน้ำมันหมูออกมาใช้สำหรับผัดไปเลย ตอนนี้หมูสุกดีแล้ว แล้วก็มีน้ำมันออกมาประมาณนี้ ก็พริกแกงใส่ลงไป ตรงนี้ก็กลับลงมาเป็นไฟอ่อน ผัดพริกแกงกับหมูเนี่ย คลุกๆกันไปเลย ผัดมาจนพริกแกงหอม ทีนี้ก็ ใส่น้ำซุปลงไป ทีนี้ปรุงรสน้ำตาลมะพร้าว1 ช้อนโต๊ะน้ำปลา1 ช้อนโต๊ะ ถ้าหากว่าพี่น้องใช้น้ำเปล่าอาจจะต้องเพิ่มน้ำปลา พี่บ่าวใช้น้ำซุปเนี่ยมันมีรสชาติอยู่แล้ว นี่ก็ผัด พอผัดมาจนพริกแกงสุกหอม นี้เราก็มาชิมดู รสชาติเค็มนำหวานตาม แล้วก็มีความเผ็ดแบบหอมๆขึ้นมา เติมน้ำอีกหน่อยนึง ทีนี้ก่อนที่เราจะใส่ถั่วฝักยาวเนี่ยปรับเป็นไฟแรงขึ้นมา แล้วก็ใส่ถั่วฝักยาวลงไป ใส่พริกชี้ฟ้าลงไป แล้วก็ใบมะกรูด ทีนี้ก็ผัดเลย ก็ผัดให้เครื่องแกงเนี่ยมาเคลือบถั่วฝักยาว สีเนี่ยก็จะมีความน่ากินมาก แค่นี้เป็นว่าใช้ได้ ดู ความน่ากิน มาแล้ว สีนะ น่ากินมาก ชุบเข้าไป พริกแกงก็จะมาเคลือบที่หมูนะแบบนี้ ลองชิมที่หมูสามชั้นนะ รสชาติเค็มนำหวานไม่มาก แต่เมนูนี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะเอาหวานนำนะ พี่บ่าวจะเค็มนำถั่วฝักยาวสีสด และก็เนื้อของตัวเนี่ยก็สุกดีเพราะเราไปลวกไว้ก่อนไว้พบกับเมนูอื่นของพี่บ่าวได้อีกขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่รับชมขอบคุณครับสวัสดีครับพี่น้อง